สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนนางตายสบายดีด้วยเมื่อนี้ไอ้ัวอยากสอนเป็นประโยคเลยและสีมี้ร้ามกับนางตายสีมาซอยเนาะประโยคที่สี่สอนให้เป็นทุกอย่างสีเป็นไปได้ดีทุกอย่างสีโอเคเนาะทุกอย่างหาก่อนว่าทุกอย่างนะกะแบบบ่ต้องกังวลบ่ต้องกังวลเป็น don't worry Don't don't worry

don't worry everything, everything everything will be will be okay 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 okay, okay. <laughs> okay. bye bye de. bye bye